โจนูโว ลั่นไม่รู้เรื่องหลังโดนเข้าใจผิด โพสต์อวยป๋าเทพแขวะคนหน้าเหลี่ยม หลังจากมีเพจเฟซบุ๊กใช้ชื่อว่าโจนูโว จิรายุส วัฒนศิลป์ แอบอ้างและใช้รูปโปรไฟล์เป็นภาพเดียวกันกับอินสตาแกรมของนักร้องรุ่นใหญ่ แล้วมักจะนำเพจดังกล่าวไปโพสต์วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมือง จนทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่าโจนูโวเป็นคนโพสต์ ล่าสุดโจจิรายุส หรือโจนูโว ได้โพสต์ภาพที่เพจดังกล่าวเขียนข้อความว่าป๋าเทพถึงเจ๊งมาทุกรอบแต่ก็ลุกขึ้นสู้ทุกรอบไม่เคยโกงใครต่างจากคนหน้าเหลี่ยมที่โกงชาติจนไม่มีแผ่นดินอยู่ จนโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์และเกิดความเข้าใจผิด พร้อมชี้แจงว่ามันเพจปลอมครับ มีหลายคนทะเลาะกับผมโดยผมไม่รู้เรื่องเลย ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากอย่างทำไมปล่อยให้ลอยนวลตลอดเลยครับคุณโจจัดการเลยใจดีมากทำคนได้ใจจริงเคยเข้าไปบอกว่าเพจปลอมกดรายงานแล้วมันก็ยังมีอยู่ และพี่โจต้องจัดการอย่าให้พวกนี้เอาพี่เป็นเครื่องมือสร้างความแตกแยก